สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระดาน Dubaiworldx นั่นเองนะคะ สมาชิกหลาย ๆ ท่านก็สอบถามกันมานะคะ ว่าสมัครอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราไปที่ Google นะคะ Google เนาะ เราจะไปติดตั้งกระดาน Dubaiworldx เข้าเครื่องเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปค้นหาได้เลยค่ะ ค้นหาใน Google เนาะ ก็พิมพ์ไปว่า Dubaiworldx นะคะ พิมพ์ว่า Dubaiworldx D U นะคะ พูดผิดเอา D เดี๋ยวนะคะ มองไม่ค่อยเห็น D U B A I Dubai World W O R นะคะ พิมพ์ตามเลยได้นะคะ L D แล้วก็ X นะคะ .com นะคะ .com .com อยู่ไหนอ่ะ โอเค .com นะคะ .com ไหนอะมองไม่เห็น โอเคนะคะ แล้วก็ค้นหาได้เลยค่ะ กดคำว่าค้นหาหรือ Search นะคะ เมื่อเราแตะเข้าไปคำว่าค้นหาแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการค้นหาให้เรานะคะ โอเคนะคะ มาหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะติดตั้งกระดาน Dubaiworldx ในเครื่องเราทำอย่างไรนะคะ เห็นจุด สาม จุดข้างบนไหมคะ จุด สาม จุดข้างบนนะคะ จุดไข่ปลา สาม จุด เราแตะไปได้เลยค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็น iPhone นะคะ เป็น iPhone เดี๋ยววิธีการติดตั้ง iPhone นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Android เนี่ย จะสามารถจุด สาม จุดตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะติดตั้งบนหน้าจอหลักได้เลยนะคะ แต่นี่เป็น iPhone นะคะ เราต้องไปที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปข้างล่างค่ะ เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เปิดใน Safari นะคะ แตะไปที่คำว่าเปิดใน Safari เนาะ อันนี้เป็น iPhone สิบหก นะคะ ของลูกชายนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็สามารถไปทำได้เนาะ iPhone ก็ทำได้นะคะ ก็ติดตั้งนะคะ แล้วเราก็ไปตรงคำว่าเพิ่ม เพิ่มไปยังหน้าจอ Home เห็นไหมคะ คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะ เราก็แตะคำว่าเพิ่มได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วสักครู่หนึ่งเห็นไหมคะกำลังมา Dubaiworldx นี่ค่ะมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของ Android เนาะ เออ iPhone นะคะ ส่วนสำหรับ Android นะคะ ก็กดจุดไข่ปลา สาม จุด แล้วก็แตะคำว่าเพิ่มลงเพิ่มบนหน้าจอหลักได้เลยนะคะ โอเค ในเมื่อเราติดตั้งแล้วเราก็ไปได้เลยนะคะ โอเค เปิดไปนะคะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ นี่เราติดตั้งไว้แล้ว เราเปิดมาหน้านี้แล้ว เราจะสมัครอย่างไรล่ะนะคะ เห็นคำว่า Register now ไหมคะ Register now นะคะ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เนาะ จะแตะตรงนี้ก็ได้ Register ก็คือการลงทะเบียนนะคะ เราก็แตะไปที่ Register เห็นไหม แตะข้างบนก็คือแตะบางบางท่านนะคะ โค้ชบางท่านก็จะสอนว่าแตะข้างบนเนาะ อ่ะในเมื่อเราแตะข้างบนมาแล้วก็แตะได้เนาะ เราก็แตะคำว่า sign up นะคะ ก็คือการลงทะเบียนนะคะ sign up คือการลงทะเบียนนะคะ อันแรกเลยนะคะ ข้างบนเห็นไหมคะ ช่องนี้ใส่ชื่อของเรานะคะ อันนี้ชื่อตาจะเอาชื่อลูกเนาะ เพราะว่าชื่อของตามีแล้วนะคะ ชื่อของลูกนะคะ อันนี้คือของลูกนะคะ พิมพ์ชื่อเรานะคะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ กรณีนี้ตาจะเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สายตาก็มองไม่เห็น อ่ะ โอเค นามสกุลนะคะ ใส่นามสกุลด้วยนะคะ โอเค แล้วอีเมลค่ะ อีเมลนะคะ ที่เรามีอยู่ในเครื่องนะคะ หรือที่เราสมัครไว้นะคะ อีเมลนะคะ อีเมลหรือ Gmail นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Gmail ของลูกนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดเป็น Android ก็จะสามารถที่จะค้นในในเครื่องได้เลยนะคะ ค้นใน Google นะคะ แต่เครื่องนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหม S A M S A M อีเมลก็ของใครของมันเนาะ Y K อันนี้เป็นอีเมลของลูกชาย ใส่อีเมลให้ถูกต้องนะคะ อีเมลที่เราใช้จริงๆเนาะ เพราะว่าเวลาที่ข้อมูลนะคะ มันจะไปที่อีเมลเรา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อีเมลที่ถูกต้องนะคะ ที่ใช้ได้จริงนะคะ อีเมลที่ใช้ได้จริงนะคะ gmail dot com บางคนจะเห็นว่าอีเมลมันจะขึ้นมา แต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราเราจะเลือกไม่ได้เนาะ โอเค เราจะใช้อีเมลที่เราเลือกประจำนะคะ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ตรงนี้เป็นรหัสของประเทศไทยก็คือ หกหก นะคะ แล้วเราก็จะใส่หมายเลขนะคะ เราจะลองทำใส่เป็น ศูนย์เก้าแปด นะคะ เก้าแปดศูนย์ สามสามหกห้า นะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรลูกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตั้งรหัสผ่านนะคะ การตั้งตั้งรหัสผ่านก็คือต้องไม่น้อยกว่า แปด ตัวนะคะ แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวเลขอยู่ในนั้นด้วยนะคะ กรณีนี้นะคะ ตาจะตั้งรหัสผ่านนะคะ ก็กดคำว่า sign up เลยค่ะ เห็นไหมคะ พอ sign up แล้วก็จะหมุนๆแบบนี้นะคะ อ่า บันทึกรหัสผ่านหรือไม่นะคะ เราก็บอกว่าบันทึกรหัสผ่านหรือไม่ เราจะบันทึกเราก็บันทึกรหัสผ่านนะคะ อ่า ทีนี้พอเรา sign up เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเข้าระบบและทีนี้นะคะ เราจะเข้าระบบและ เราก็แตะไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แตะไปที่อีเมลที่สักครู่เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราเซฟไว้แล้วนะคะ ทีนี้พอเราแตะไปที่อีเมลแล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะ resend อีเมล เราก็จะกดสีเขียวเนี่ยค่ะคำว่า resend email นะคะ เพื่อที่จะเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะคะเนี่ยโค้ดมาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะยืนยันอีเมลของเราว่าเราใช้อีเมลนี้จริงนะคะ โอเคนะคะ ให้เรากดไปที่ resend email ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปพักหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Gmail นะคะ ที่ Gmail Gmail อ่า เราไปที่ Gmail นะคะ เห็นไหมคะ Gmail ก็จะมา เมลก็จะมาที่ Gmail ของเรานะคะ เราก็แตะไปเลยนะคะ พอแตะมาแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งนะคะ แจ้งข้อมูลนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาส่งเลขมาให้เรานะคะ เราก็คัดลอกได้เลยค่ะนะคะ คัดลอกนะคะ แล้วเราก็พักหน้าจอ แล้วก็นำเลขมาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยัน Gmail นั่นเองนะคะ ว่าเราใช้ตัวนี้จริงๆอ่ะทำไมกดวางไม่ได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า กดวางนะคะ โอเค เมื่อกดวางเสร็จแล้วนะคะ เราแตะไปที่คำว่า verify email ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีเวลาให้เราเนาะ ถ้าหมดเวลาแล้วจะไม่ทันนะคะ เห็นไหมคะว่ากำลังดำเนินการล็อกอินให้เรา อ่า เรียบร้อย ทีนี้เราก็แตะไปที่อีเมลใหม่นะคะ เมื่อเราล็อกอินเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบและกรอกอีเมลได้เลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้อีเมลอะไรนะ ก็พิมพ์ Gmail ให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ com อะค่ะ โอเคนะคะ อีเมลเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเคเนาะ ตรวจสอบดูดีๆนะคะ ตรวจสอบอีเมลให้ถูกต้องเนาะ อันนี้ตัวไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ตัวหนังสือก็เล็กด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้เขาก็จะบอกให้เรารอสักครู่เห็นไหมคะ สีเขียวก็มาแล้วนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่า login successful ก็คือ login สำเร็จแล้วนะคะ โอเค ก็ไปที่ my setting ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เมื่อมาที่ my setting แล้วนะคะ security setting นะคะ อ๋อ เมื่อสักครู่นี้พอ successful แล้ว เราก็ต้องออกจากตรงนั้นได้เลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็เข้ามาใหม่นะคะ พอเข้ามาใหม่นะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ เข้าสู่หน้านี้เสร็จเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราก็กดไปคำว่า set up นะคะ set up เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ คิว อาร์ code ตัวนี้ถ่ายรูปนะคะ โดยการถ่ายรูป คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะไปติดตั้ง Authent นั่นเองเนาะ โอเคนะคะ แล้วเราจะถ่ายรูปได้ยังไงนะคะ ต้องมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ใครที่ยังไม่มี ทู เอฟ เอ ก็ต้องติดตั้ง ทู เอฟ เอ เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตาจะถ่ายรูป อ่า ถ่ายรูปไว้นะคะ ปึ๊บ เอาโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องมาถ่ายรูปไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาตัวนี้แหละ เอารูปตัวนี้ไปสแกน ทู เอฟ เอ นะคะ อ่ะ โอเค ถ่ายรูปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะนะคะ เครื่องนี้ยังไม่มี ทู เอฟ เอ ทีนี้เราก็ต้องไปโหลด ทู เอฟ เอ อีกทีหนึ่งนะคะ เครื่องนี้ยังไม่มี ทู เอฟ เอ เนาะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่ ทู เอฟ เอ เราก็ไปพิมพ์คำว่า Authen นะคะ A Authen A U อ่ะ พิมพ์ผิดอีก A U T H E N อ่ะ มันขึ้นมาแล้วเราก็โหลดเลยนะคะ Authen ตัวไหน Authen ตัวไหน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นตัว เอ่อ Google Authenticator นะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็กดรับไปเลยนะคะ หรือของบางท่านก็จะอาจจะขึ้นว่าติดตั้งเนาะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ โอเค เราก็ไปเปิดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะเริ่มใช้งาน ทู เอฟ เอ แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรามีอีมงอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะง่ายเนาะคะ อ่ะ เริ่มต้นใช้งาน โอเคนะคะ ดำเนินต่อ โอเค แตะไปที่ดำเนินการต่อ ใส่รหัสนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เห็นข้างล่างไหมคะ เห็นตัวเครื่องหมายบวกไหมคะ เครื่องหมายบวกนี่แหละ เมื่อสักครู่นี้เราทำการนะคะ เราทำการที่ เอ่อ ถ่ายรูปไว้แล้วนะคะ เราก็แตะไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มันจะมีตัวให้เขาเราเลือกสองอัน พอแตะเครื่องหมายบวกเราจะบอกว่าป้อนคีย์การตั้งค่าเห็นไหมคะ กับสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เราก็เลือกตัวสแกน คิว อาร์ Code เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ คิว อาร์ Code มาแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ ใช้โทรศัพท์เครื่องที่เราถ่ายรูปค่ะวางนะคะ ทีนี้เราจะสแกนละ เราจะสแกนเนาะ อ่ะ โอเค เราก็สแกนไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เราก็สแกนนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า โอเคนะคะ พอสแกนเสร็จเราจะได้ตัวเลขเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวเลขเข้ามา แต่ทีนี้ว่า อ่า เราก็ต้องนำตัวเลขนี้แหละค่ะ เราคัดลอกเลยนะคะ ไปวางนะคะนำคัดเลข เอ่อ ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะ ที่ได้ สองเจ็ดสี่เก้าห้าห้า เราก็ไปใส่ที่ Dubaiworldx สองเจ็ดสี่เก้าห้าห้า เอ้า ทำไมมันขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ไปเอาใหม่ เวลาที่เราไป อันนี้เราต้องพักหน้าจอเนาะ โทษทีนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ อ่ะ ไป set up ใหม่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องถ่ายใหม่ เมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้พักหน้าจอ แต่เราออกไปเลยนะคะ เราต้องทำการถ่ายใหม่ อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราต้องพักหน้าจอเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพักหน้าจอก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ Authen นะคะ เราไปบวกใหม่ อันนี้สามารถลบทิ้งได้เนาะ อันเก่าสามารถลบทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ อ่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ก็อันล่างเนาะ อันล่างสุดนะคะ เท่ากับว่ามันจะมีสองอัน ทีนี้เราก็ต้องใช้อันล่างสุด อ่ะ โอเค ทีนี้ ศูนย์เจ็ดสองสามสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองสามสี่ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สี่ ศูนย์ อันนี้แล้วก็กดคำว่า verify ข้างล่างนะคะ โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าสำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้ว อ่า เรียบร้อย หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดปุ่มสีเขียวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ สีเขียวตรงนี้นะคะ เลื่อนมา สไลด์มาที่ทางด้านขวา เห็นไหมคะ อ่า มาแล้ว โอเค เห็นไหมคะ เรียก อ้าว ไม่ ไม่มา เอาใหม่ อาจจะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พยายามแตะเนาะ แตะ บาง บางคนก็ไม่ต้องแตะสไลด์มาทางด้านขวาก็ได้ แตะเฉยๆก็มาแล้ว อันนี้ก็การ อ่า ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้นะคะในการ เอ่อ อันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำธุรกรรมใดๆนะคะ เราก็สามารถที่จะไป setting นะคะ ไป setting ไป เอ่อ setting profile นะคะ หรือการเปลี่ยนรูปนะคะ หรือแล้วก็ไปการ มันต้องมีอีกการยืนยันตัวตนด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะซื้อขายนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราไปแตะตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยมาสอนกันเนาะ อันนี้คือติดตั้งแล้วก็สมัครใช้ก่อนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการซื้อขายได้แล้วเนาะ เราก็ไปแตะที่วอลลง wallet ของเรานะคะ เหมือนกับการใช้ Exchange ทั่วไปนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เราก็สามารถที่จะไปดูนะคะ ว่าเขามีการขายกันตลาดเป็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ Market นะคะ เราก็เข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะ หลังที่จากที่เราสมัครแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ง่ายหรือยากคะ โอเคเนาะ อันนี้เราสามารถที่จะไปตั้งเองนะคะ แม้กระทั่ง password เมื่อสักครู่นี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน password ได้นะคะ สามารถทำทุกอย่างได้เลย เห็นไหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ